อ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะกำลังเลือกกล้องฟิล์มอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่ากล้องตัวไหนที่เหมาะกับตัวเอง วันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นกล้องที่ใช้งานไม่ได้นะคะ แต่ว่าเอาโมเดลมาให้ดูก็คือตัวนี้เป็น Olympus Pen อี อี สาม นะคะ ก็เป็นกล้อง half frame กล้อง half frame คืออะไรนะคะ ก็คือกล้องที่ฟิล์มหนึ่งม้วนเนี่ย ถ้าเกิดเป็นฟิล์ม standard ที่ สามสิบหก รูปเนี่ย เราจะสามารถถ่ายได้มากถึง เจ็ดสิบสอง รูป ก็คือหั่นครึ่งออกมาได้ ก็คือมันจะเป็นกล้องลักษณะที่ว่าตัวเล็กนะคะ พกพาง่าย แต่ half frame บางรุ่นก็ไม่ได้แปลว่ามันจะตัวเล็กเสมอไปนะ บางตัวก็มีใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นประมาณฝ่ามือ คือวัตถุประสงค์คือในในยุคก่อนๆน่ะ กล้องแต่ละตัวเนี่ยเวลาเวลาใช้งานหรืออะไรเงี้ยมันหนัก เขาก็เลยผลิตออกมาเพื่อรองรับสรีระของความเป็นผู้หญิง เพื่อที่จะพกพาง่ายอะไรอย่างงี้ด้วยไง แล้วก็ถ่ายรูปได้เยอะ กิ๊บเก๋อะไร <laughs> โทรศัพท์รุ่นไหนนะกิ๊บเก๋ บอกอายุเลย คือตัวเนี้ยปกติมันจะมีฝาแบบลักษณะที่ว่า คือ Olympus บางรุ่นน่ะมันจะมีกล้อง half frame บางรุ่นน่ะมันจะมีถอดออกมาอย่างงี้ด้วยนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นตัวแบบตัวฝาล็อกอะไรเงี้ย แล้วก็จะดูไงว่าเป็น half frame นะคะ อันนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ย คือเราจะหมุนตรงนี้ขึ้นฟิล์มตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยเห็นปะ มีถึงเจ็ดสิบสองรูปเลย อันนี้คือเจาะจงมาเลยว่าใช้เพื่อ half frame เลย ก็มันก็คือโดยส่วนตัวเราก็มองว่ามันก็เหมาะนะ กับคนที่ต้องการแบบใช้งานง่ายแล้วถ่ายรูปได้เยอะอะไรเงี้ย ในยุคที่ฟิล์มค่อนข้างราคาสูงอ่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือก เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหมุนตรงนี้นะ แกนตรงนี้มันก็จะหมุนใส่ฟิล์มด้านนี้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็กดชัตเตอร์ตรงนี้ ตัวนี้มี อันนี้คือเดี๋ยวให้ดูช่องมอง อาจจะมีฝุ่นนิดนึง เออ แต่เนี้ย ตัวนี้ก็คือลักษณะคือใช้งานง่าย วัดแสงอะไรก็คือมันจะวัดผ่านเซเลเนียมตรงเนี้ย ไอ้ตรงแก้วๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเซเลเนียม ช่วยเรื่องวัดแสง แล้วก็วิธีใช้งานก็ไม่ยาก กดชัตเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นฟิล์มตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้ปรับ เอ่อ ตัว เอ่อ ตรงนี้เป็น เอ เอส เอ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า จนถึง สี่ร้อย แล้วก็ไอ้สีส้มนี่ไม่เกี่ยว มันเป็น มันเกี่ยวกับการใช้แฟลชนะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือตัว อันนี้ อันนี้เกี่ยวกับการใช้แฟลช แต่ว่าสีส้มตัวเนี้ยคือเกี่ยวกับการปรับค่ารูรับแสง ตัวนี้กว้างสุดที่ สามจุดห้า ถ้าเกิดว่าบางคนงงเลขเลขรับแสง รูรับแสงคืออะไรก็ย้อนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะ เคยทำไว้อยู่ เคย เคยทำไว้บอกอยู่ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นกล้องที่ใช้งานไม่ได้ เออ คือมันต้องซ่อมก่อนพูดง่ายๆ แต่ทีเนี้ยคือเอามาให้ดูเป็นโมเดลไง บางคนกำลังหาอยู่ว่า เออ ชอบ ชอบกล้องประมาณนี้มันใช้งานยังไง แนวไหนดีอะไรเงี้ย เออ แต่ในยุคที่ฟิล์มแพง ถ้า ถ้าไม่ซีเรียสนะ ชอบน้ำหนักเบานะ เราว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ไม่ต้องรุ่นนี้ก็ได้ Olympus Pen มันมีหลายรุ่นอะ ลองดู ลองดูในตระกูล Pen เนี่ย มันจะมีหลายรุ่นให้เลือก ในตลาดคนรักกล้องฟิล์มก็มี ลองดูนะคะ ก็เอามาเป็นตัวเลือกให้ดู แบ่งปันคุยกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย